แล้วพอดีผมพูดไม่ค่อยชัดเท่า ไหร่พอดีผมจบนอกไง
Hey, wake up.
พอดีผมจบนอก จบนอกมาก็แบบ ภาษาไทยก็ไม่ได้ครับภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ไม่รู้ไปทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ไม่รู้ไปทำเหี้ยอะไรเหมือนกันประเทศนอกน่ะ เอาจริงๆผมอ่ะ เฮ้ยมีคนยังไม่เชื่อนะว่าผม ไม่รู้ว่าผมเป็นนักเรียนนอกนะเนี่ยหลายคนคิดว่าผมโกหกนะเนี่ย ผมเป็นเด็กนอกจริงๆนะ จบนอกจริงๆ ดู TikTok ดีกว่า ไม่อยากเข้าเลยที่อ่ะ
เป็นเด็ดขาดเดี๋ยวคงได้เห็นถ้าสุด
เข้ามาแล้วเจอดอกหนึ่ง
ชนแม่งเด็ดกว่าพูดมากมา7 ปีแม่มีดีแค่วาจาสมองต่ำเสมือนเบี้ยนิสัยเหี้ยมันน่า
อะไรตอนลงแล้วเหรอ กูห้ามไม่ได้กูต้องไงดีละ สวัสดีครับทัวร์ลุงลีครับผมเปาไอแอฟ CPU สวัสดีทัวร์ลุงลีด้วยครับห้ามด่าห้ามว่าพี่เปานะครับขอร้องครับผม โอเคไหมครับผม รับทราบครับปฏิบัติ ห้ามด่าครับผม นะเข้าใจยังครับ โอเคครับ อะไรตอนลงแล้วเหรอ กูห้ามไม่ได้กูต้องไงดีละ สวัสดีครับทัวร์ลุงลีครับผมเปาไอแอฟ CPU สวัสดี
ทูโรงเรียนทูโรงเรียนโรงเรียนนี่หลอนเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ
เหรอ
ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละ1/4 ไมล์ คงเพราะอย่างนี้เราถึงรักกันเหมือนพี่น้อง เพราะนายก็เหมือนกัน
นี่ไงรถนาย
รถฉันเหรอ
เรื่องผ่านแล้ว เป็นไทยทุกคน
อ้อมกอดบ้านเกิด
ว่าไงวะเพื่อนยากขอบใจที่เชิญ
ไปขับรถเล่นไหม
ไม่ว่านายจะอยู่ไหน จะห่างแค่1/4 ไมล์ หรือว่าอีกซีกโลกหนึ่ง
We all change,
สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้ ตอนนี้ เวลานี้ฉลองให้กับครอบครัว นายจะอยู่กับ
การอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตายจนเธอเข้ามา เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้
ให้นัดเดียวครับ โอ้ยเฮียยอดวิวเท่าไหร่เดียวไอสัตว์เอาดีๆยอดวิว400,000เลยเหรอ เอางี้ดีกว่า มาเราจะมาตอบคอมเมนต์กันนะครับ อย่างว่าคนเคยเล่นวอซีไม่เกี่ยว ลุงแม็กแม่นจัด ไม่จริง เพราะว่าผมพูดไปงั้นแหละ ถ้ามันยิงโดนมันก็เท่ไงนึกภาพออกไหมสมมติถ้ามันยิงโดนมันก็เท่ไง ถ้ายิงไม่โดนก็ไม่เป็นไรไงนึกภาพไหม ใช่สรุปคือฟุกครับ สรุปคือฟุก
อุ้ยก่อหาย
ขาดอย่างเดียวข้าวเหนียวกับลาบ
เฮีย
นี่สิ
ตายไหมเนี่ยบอล
ตายไม่ตาย
ไอ้มันตีแบบได้แบบ
ระวังเนินระวังเนิน
เนี่ยคือคนเล่นฉลาดเห็นไหมเนี่ยมึงดูไว้เลยไอ้ชีวิตไอ้พวก JK ตอนเนี้ยไอ้ที่มึงเคาะหลังอะเนี่ยคนเล่นที่ฉลาดเว้ยตีปุ๊บโอเคไอ้เหี้ยนี้หนีละ กูเสียเวลากับมึงกูไม่เอาเนี่ยเขาเรียกว่าดูมุมภาพที่มันไกลเว้ย เนี่ย
ไปมา
เห็นไหม ดูแล้วค่อยเข้าใหม่เพราะกูขี้เกียจตามมึงนะมันเสียเวลา
ชบ
เนี่ยเห็นปะกลับมาตีต่อ
มันตีหลังกูอย่างโง่
โง่โง่โง่อะไรมึงโง่อะไร
เดี๋ยวกูว่าชุบมึงดูเพื่อนกูด้วยไอ้ควาย
โง่โง่อีกตัวมาดิ
เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงตีกูให้ได้ดิตีกูให้ได้ดิควายไอ้เหี้ยมัวแต่พูด ตีกูให้ได้ดิโง่เอาแต่
ไปมึงเอาโชว์ดิไป
ดูเพื่อนมึงดิเพื่อนมึงตายไอ้ควายเพื่อนมึงตายเลยไอ้โง่ดูดิควายดู
เด้งไว้ชีเด้งไว้เดี๋ยวพี่ทุบให้ ลุงเด้ง
ไปเอาอีกนะน้องมึงแบบไม่ควรบัฟเขาอะไปมึงแบบไม่เหมาะกับสายบัฟอะเสียงมึงน่ารักจัดอะไอ้เหี้ย
เด้ง
เล่นไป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 
เดี๋ยวพี่ลุกเดี๋ยวพี่ลุกใครชุบอ่ะ พี่โคให้ โดนยิงไม่พักเลย
โง่จังเลยอ่ะสุดหล่อโง่ทำไมแบบนี้เนี่ย
ตีดิตีดิโดนปะล่ะ
เฮียนี่สัตว์
โง่อีกตัวเหี้ย
ชุบ
โง่ อะไรอะไร อะไรคนละชั้น
คนละชั้น คนละชั้น
เฮ้ยมึงชุบลุงนี้ ชุบลุงเองชุบลุงเอง พี่โนชุบเลยพี่โนชุบเลย
เฮียไม่ตายได้เหรอวะ โง่เฮีย
เฮียคิดว่าจะมีฝีมือ เฮียมันจะหนีไปไหนอะ
เฮียพี่โอกับ ไอ้ไปอ่ะไอ้เฮียพี่โอกับพี่ไอ้ไปเนี่ยไอ้สัตว์แบบว่า
มึงดู
มึงบ่นอะไรมึงบ่นอะไร อะไร อุ้ย
ไหน
ไหนวะหอนอ่ะ
เออแต่ผมขอถามหน่อยเนี่ยผมเคยเห็นคุณทำแบบเนี้ยหลายครั้งเลยเว้ยประเทศนอกที่ผมอยู่อะเยอะมากเลยนะอย่างเยอรมันเนี่ยเต็มอะอันนี้มันคือผิดกฎหมายไหมครับถามหน่อยถามเป็นความรู้หน่อยซื้อสวยนะเป็นผมผมยอมไม่ท้าบ้านผมนะ ผิดเหรอ แต่สวยมากเลยนะ อ๋อมีคนจ้างอ๋อ ผู้ชายเจ้าชู้อ่ะ โอ้ยเฮีย
Baby, don't stop now. There go, baby, don't stop now.
โอ้ยสัตว์
Baby, don't stop now. There go, baby, don't.
ผมจะไปเช็ครายชื่อมันก่อน
ใครได้จากค่าก่อนเจอกูครับลุง
เสียวจัด เริ่มมายังฮะบอกเลยนะ
บอสที่อะไรบอสที่อะไรอะไรอะไรมึงเล็งอะไร อะไรอะไรมึงเป็นอะไร โง่เฮีย โง่
ในที่สุด ก็ตื่นสักทีสินะ ผลโกมุโกมุของฉัน อ้า ผลปีศาจในตำนานได้ตื่นขึ้นแล้ว กำเนิดจอยบอย ไคโดครับ ไคโดครับ ทำไมไคโด ไม่รับของครับ ผมส่งไปแล้วทำไมไคโด ไม่รับครับ กลัวของไม่ตรงใช่ไหมครับ นี่ครับ กระบองมังกรที่ไคโดสั่ง ตรงปกไหมครับ เอาเรื่องครับ
You and me live the life we never.
นี่กระบองไคโดอ่ะนี่กระบองไคโดอยู่นี่เดี๋ยวให้ดูกระบองไคโดอ่ะ นี่ เอ้ให้ดูกระบองไคโด นี่กระบองไคโดอยู่นี่ฮะ นี่กระบองไคโดอยู่ในตู้นี่เห็นไหมเนี่ยกระบองไคโดเนี่ยอยู่ในตู้เนี่ยเห็นปะ กระบองไคโด
ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไป หา จะไป
เอา จะไปไม่ลากันเลยเหรอ เอา
ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไป หา จะไป
เอา
ไอ้ห่า
จะไปไม่ลากันเลยเหรอ เอา
ซีวิกไปไหนจอดนอกบ้านนะ หยอกหยอกซีวิกไปทำอยู่ ไม่ซีวิกเอาไปทำครับ เอาไปทำ เนี่ยผมกำลังสั่งซื้อโมเดลมาเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้ผมกำลังสั่งซื้อ โมเดลมาเป็น WCF คือสั่ง WCF มาเพิ่ม เพราะว่าตรงตู้ตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยตรงตู้ตรงเนี้ยใช่ปะมันยังมีว่างอยู่ ผมก็เลยคือแล้วมันใส่ไม่ได้ครับตู้มันเฉียงมาใช่ไหมแล้วมันก็หุบลง แล้วตรงเนี้ยมันใส่ตัวใหญ่ไม่ได้ ใช่ไหมฮะก็เลยจะเอาเป็น WCF อะถ้าใครขายมาบอกด้วยนะแล้วตู้ตรงเนี้ยมันใส่โมเดลไม่ได้แล้วไอ้ตรงตู้นี้ก็ใส่ไม่ได้ คือต้องไปวางทิ้งไว้มั่วเลยอะผมว่าจะขายอยู่นะ ผมว่าจะขายโมเดลอยู่ เอางี้ดีกว่า <coughs> ถ้าใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมอะจะโพสต์ สมมติว่าผมซื้อราคามา40,000นะครับ ผมขาย20,000คุณยกไปเอง หมายถึงแบบ คุณเข้ามาเอาบ้าน เข้ามาที่บ้านผมเอง แล้วคุณก็ยกไปเองอ่ะหมายถึงแบบใส่กล่องเองอะไรเองอ่ะแต่บางตัวไม่มีกล่องนะ เดี๋ยวผมจะ รื้อโมเดลอยู่ครับ เพราะว่าตัวโมเดลของผมมันใส่ไม่ได้ อันนี้จะขายจริง จะขายจริง จะขายจริง เพราะว่าบางอันมันใส่ตู้ไม่ได้ไงครับ ตรวจ ATK ก่อนนะ เดี๋ยวจะบอกครับว่าวันไหน ถ้าใครสนใจที่จะเก็บโมเดลจริงอ่ะ ไม่มีตำหนินะครับ โมเดลของผมทุกตัว มีแต่หัก
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เขาข้างว่าตน